ช็อก ภาพใหญ่จากธนาคารกลางชั้นนำนอกสหรัฐช่วงปลายปี 2025 สงครามการค้าเงินเฟ้อและนโยบายการเงินกำลังเขย่าระบบโลกแต่นี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้าม และเรื่องนี้แหละที่อาจเปลี่ยนเกมการลงทุนของคุณได้ ธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ เศร้ากรรมการเสียงข้างมาก 7-2 ลงมติ คงดอกเบี้ยนโยบาย แม้มี2เสียงหนุนขึ้นดอกเบี้ย 0.25% จุดหลักคือเศรษฐกิจยังโตช้าเพราะความไม่แน่นอนของสงครามการค้าแต่ผลจากการปรับโครงสร้างกำกับดูแลบริษัทกว่า 10 ปีทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจูงใจให้ผู้บริโภคใช้จ่ายได้ดีขึ้นอัตราเงินเฟ้อปีแล้วปีเล่าอยู่ในกรอบ 2-3.5% นานกว่า 2 ปีแล้ว ซึ่งเปิดช่องให้ BOJ พิจารณาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งภายในปีนี้ถึงแม้ว่าผู้ว่าจะยังไม่ชัดเจนเรื่องเวลาขึ้นดอก นอกจากนี้ BOJ ยังเริ่มขาย ETF หุ้นญี่ปุ่นมูลค่าตลาด 620,000 ล้านเยนต่อปีและขายตราสาร JREIT กองทรัสเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ยีบมูลค่า 5,500 ล้านเยนต่อปีหลังจากเข้าซื้อช่วงโควิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนี้ BOJ ยึดอัตราขายไว้ราว 0.05% ของมูลค่าการซื้อขายในตลาดรายปีซึ่งหากขายต่อเนื่องอาจใช้เวลาถึง100 ปีแต่จะปรับจังหวะตามสถานการณ์ในอนาคต ธนาคารกลางอังกฤษ BOE เศร้าโหวต 7-2 คงดอกเบี้ยที่ 4% แล้วส่งสัญญาณให้ชะลอการลดดอกเบี้ยไปก่อนเพราะตัวเลขเงินเฟ้อและคาดหวังเงินเฟ้อ Inflation Expectations ของอังกฤษยังพุ่งเกินเป้า เหตุผลสำคัญคือรัฐบาลเพิ่มขึ้นภาษีค่าจ้าง Payroll Tax และอัตราค่าจ้างแรงงานก็ปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยอีกทั้ง BOE ยังลดเพดานการขายพันธบัตร GILTS จาก 100,000 ล้านปอนด์ต่อเดือนเหลือ 70,000 ล้านปอนด์ต่อเดือนเพื่อป้องกันไม่ให้นโยบายการเงินตึงเกินไปพร้อมกับผ่อนปรนแรงกดดันต่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว ธนาคารกลางออสเตรเลีย RBA เศร้าครั้งก่อน RBA ปรับลดคาดการณ์ GDP ปี 2025 จาก 2.1% เหลือ 1.7% และลดเป้าอัตราการเติบโตผลิตภาพ Productivity Growth จาก 1% เหลือ 0.7% ทั้งที่เงินเฟ้อยังอยู่ในกรอบเป้าและคาดอัตราว่างงานถึงปี 2027 ไว้ที่ 4.3% สัญญาณชัดเจนว่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีก 25 bps จากปัจจุบัน 3.6% เหลือ 3.35% ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ธนาคารกลางอินเดีย RBA เศร้าท่ามกลางข้อโต้แย้งระหว่างผู้นำสหรัฐและอินเดียเรื่องภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรสูงของอินเดียส่งผลให้ GDP อินเดียช่วงนี้ไม่สดใสอัตราเงินเฟ้อทั่วไป Headline Inflation กำลังลงต่ำกว่า 3% ต้นปีหน้าขณะที่อัตราเงินเฟ้อหลัก Core Inflation ที่ไม่รวมน้ำมันและอาหารอยู่ราว 4.2% อีกทั้ง RBA ยังเผชิญแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกทำให้คาดว่าปีนี้อาจลดดอกเบี้ยอีก 1-2 ครั้งจากระดับ 5.5% เพื่อลดแรงกดดันจากสงครามการค้า ธนาคารกลางยุโรป ECB เศร้าเมื่อกันยายนคงดอกเบี้ยไว้ที่ 2%แต่ปรับเป้าการเติบโต GDP ปีนี้ขึ้นจาก 0.9%เป็น 1.2%และคาดว่าเงินเฟ้อในยุโรปปีนี้จะเฉลี่ยที่ 2%ก่อนทยอยลดลงต่อไปประธาน ECB คริสติน ลากาดแสดงท่าทีค่อนข้าง อ่อนตัว dovish มากขึ้นผมจึงมองว่า ECB น่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีกครั้งภายในปีนี้ตามรอยเฟดเมื่อฝั่งสหรัฐเริ่มลด ECB ก็น่าจะเดินตาม ธนาคารกลางเกาหลีใต้ BOK เศร้าปีนี้ GDP เกาหลีใต้ยังโตไม่ถึง 1%อัตราเงินเฟ้อยังต่ำกว่า 2%แถมการค้ากับสหรัฐยังกำลังระอุเรื่องดราม่าคนงานโครงการร่วม LG Energy กับ Hyundai ถูกทางการสหรัฐจับกุมและส่งกลับประเทศยิ่งฉุดเศรษฐกิจผมจึงคาดว่า BOK จะลดดอกเบี้ยอีกประมาณ 2 ครั้งจากปัจจุบัน 2.5%และนี่คือภาพรวมที่อาจกระทบสายตาของนักลงทุนทั่วโลก แต่สิ่งใดในมุมเหล่านี้ที่คุณเห็นว่าอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับนโยบายของแต่ละธนาคารกลางตรงไปตรงมาหรือไม่เพียงพอ แสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วมาร่วมถกกัน